สวัสดีครับพบแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับอ๋อมาอีกแล้วลักกี้นะครับ <laughs> ไปหาหลวงตาอีกแล้วตอนนี้นะครับ แวะไปหาหลวงตาเลยนะครับ เดินตามเลยนะครับ วันนี้นะครับผมเนาะ นี่นะครับ มีอะไรกินมั้งนะครับหลวงตาสวัสดีครับแล้วครับ <laughs> มีกล้วยมีกล้วย
โอเค
<laughs> มีกล้วยกิน ขันด้วยนู่นถูด้วย ค่ะแล้วค่ะสวย
อะไรยัง
ค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรอร่อย นะ
<laughs> ฮะ
เปิ้ล
ขอบคุณครับ
พอยัง
พอยัง <laughs> ไม่พอ
ไม่พอแล้ว
<laughs> ไม่พอแล้ว
เอาให้อีกอันหนึ่ง
ให้อีกนะครับหลวงตาให้นะครับหลวงตาให้นะครับ
เอาให้อีก ไป
โอ้ไปลูกได้กินแล้ว
พอแล้ว
ขอบคุณคร
พอแล้วเดี๋ยวกินพรุ่งันี้ไหม
บหลวงตาขอบคุณครับ <laughs> ไปลูก
สาธุ
ไปขันฮะไป ไปพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วไปแล้วไป
กลายแก้บุญดิกันหลอกยงบริ
ชอดบุญดี
น่ามาแก้ แก้ตะ
ได้กินแล้วนะครับตอนนี้นะครับกับหลวงตานะครับ ก็เดินต่อนะครับเข้าป่าต่อนะครับพี่ รู้นะครับวันนี้นะครับ เดินตามหลวงตาไปเลยนะครับ วันนี้ <laughs> เห็นหลวงตามาเดินตามเลยนะครับกับนี่นะครับเนาะ ก็ได้กินกล้วยนะครับได้กินกล้วย ก็ รู้อยู่แล้วว่าได้กินกล้วยแน่นอนกับหลวงตานะครับ ใจดีนะครับเอากล้วยไว้ให้ลักกี้นะครับ ทุกเช้าเลยนะครับ ทุกเช้าเลยนะครับเพราะว่าลักกี้นะครับ ก็จะเดินมาทางเส้นทางนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับเนาะ สุสานช้างสุสานช้าง ไปไป บริเวณสุสานช้างนะครับ ช้างที่สิ้นอายุขัยแล้วนะครับ ก็จะอยู่แถวนี้นะครับเนาะ ก็มีกระดูกมาไว้ตรงนี้นะครับผมเนาะ นี่นะครับสุสานช้างนะครับ ลักกี้รถมาลูก แอบรถหน่อยแอบรถหน่อย แอบรถแอบรถแอบรถ รถมาแอบรถก่อนมานี่เร็ว เก๋เก๋มามามา มาเร็วลักกี้มาเร็ว นู่นครับอยู่นู่นนะครับลักกี้นะครับ เดินไม่ถึงไหนเลยนะครับพักก่อนพักเหนื่อยนะครับ เล่นดินแล้วตอนนี้นะครับ มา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  ยุงกัดยุงกัด เอาเล่นดินแล้ว ดูอย่างรถแบนแล้วลักกี้ เอาไปหนีบไว้ซ่อนไว้ ก็เพิ่งเดินผ่านมาจาก กุฏิหลวงตาเมื่อกี้นะครับผมได้กินกล้วยแล้ววันนี้ เอา พอแล้วพอแล้ว เล่นดินนะครับเล่นดินก่อน สบายเลยสบายตัวเลยเนาะวันนี้นะครับเข้าป่าเล่นดินเลย เข้ามาเล่นดินสบายเลยนะโอ้ อาบน้ำมาอย่างดีนะครับตอนนี้ก็ขอเล่นดินแล้ว พอเข้าเขตป่านี้ยุงเยอะนะครับดูนะครับบินเต็มเลยนะครับนู่น ในป่านี้ก็ยุงเยอะนะครับเนาะ แบนแล้วเรายางรถล้อรถแบนแล้วลักกี้ เอาลูกจะไปต่อไหมนี่ ปล่อยให้เล่นดินสบายใจก่อนนะครับเดี๋ยวไปต่อครับเดี๋ยวเล่นต่อเนาะ ทำอะไรอีก ไปถูไปถู คัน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  โอ้โอ้โอ้ มาเร็วมาเร็ว ฮะ หักต้นไม้เร็ว ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับตอนนี้ก็ คันให้หมดก่อนครับเกาหลังก่อนครับเกาหลังก่อนเนาะ ไปต่อเลยอย่างเนาะ ไปได้แล้วลักกี้ไปได้แล้วลูก มาแล้วนู่นนะครับ <laughs> ไปไหนก็เกาอีกแล้ว <laughs> ดูอย่างรถนะครับไม่ยอมทิ้งแล้วตอนนี้ เอา อ๋อเกาเกา คัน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  หนูขอคันก่อนหนูขอเกาก่อนเนาะ ให้หายคันก่อนนะครับ ถ้าเป็นคนก็อย่างมันเลยนะครับเกาแบบนี้นะครับเนาะ ยุงกัดนะครับยุงกัด ไปแล้วลูก มาเร็วมาเร็ว มาแล้วมาเร็ว แวะอีกแล้ว มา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  มาไปไปไป ไปที่พักเลย ตอนนี้ก็พาน้องนะครับ ถึงที่พักเหมือนเดิมนะครับตอนเข้าอยู่ในป่าเหมือนเดิมแล้วตักกินนะครับ วันนี้ก็แต่เช้านะครับไม่สายเท่าไหร่นะครับวันนี้ น้องยังไม่ได้เดินมาตามพ่อควานนะครับตอนนี้นะครับผมเนาะ พ่อควานต้องเดินไปก่อนแล้วตอนนี้นะครับให้น้องคันอยู่นู่นแล้วนะครับ จะตามมาหรือเปล่าเนาะ นู่นครับอยู่นู่นเลยนะครับนู่นนะครับ เก่าอยู่นู่นแหละเคยปล่อยไว้นั่นแหละนะครับเดี๋ยวก็คงตามมาหรือเปล่าลักกี้นะครับปล่อยไว้ตรงนั้น <laughs> ไม่ยอมมาแล้วตอนนี้นะครับสงสัยจะคันมากเลยเนาะ มาเร็วมาเร็วไป ลักกี้เอ้ย มาได้แล้วมาได้แล้ว มาได้ลักกี้มาได้แล้วเร็ว นี่นี่นี่ <laughs> หัวยังไม่หายคันเลย ขอเกาก่อนครับคันหน่อย จับแล้วจับแล้วจับแล้ว จับแล้วก็เดินต่อ <laughs> เวลาวางนี้ก็วางซ้อนกันไว้นะครับจะได้หยิบง่ายบอกว่าจะได้หยิบง่ายนะครับจะเอาไปได้ง่ายบอกว่านี้ นี่ก็เดินถือทั้งสองล้อหลายวันแล้วนะครับ ไม่ยอมวางไว้สักอันเลยเนาะลักกี้นะครับผม ปกติประกรณ์ก็จะให้ถือแค่ล้อเดียวนะครับแต่ น้องยังไม่ลืมสองล้อเลยนะครับ ขอให้ถือไปก่อนนะครับวันไหนที่ลืมจะเอาออกสักล้อหนึ่งไว้ให้น้องถือแค่ล้อเดียวนะครับ อ้าวหาอะไรนะครับหากองกินนะครับ สงสัยมีเพื่อนๆมาผูกไว้ตรงนี้หรือเปล่าเมื่อคืนเนาะ ไปไป ไปแล้วลูกไปเลย ไปได้แล้วไปได้แล้ว ไปได้แล้วไปกินที่พักของเราเลย ไปได้แล้วกี้ไป ไปเร็วไปเร็ว ไปเลยไปเลยไปเลย <coughs> มีอะไรกินเนาะ ไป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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ทุกเช้าและทุกวันนะครับของลักกี้นะครับ ก็จะเดินมาอยู่ในป่าทุกวันนะครับ ลักกี้บอกว่าชินแล้วนะครับ ป่าแถวนี้ <laughs> เดินเล่นจนชินแล้วนะครับเนาะ เดินกินหญ้าในป่า เดินกินต้นไม้ในป่านะครับ ไปนู่นแล้วนะครับ รอก่อนนะครับรอก่อนนะครับรอพ่อควานก่อนนะครับผม เอาวางไว้วางไว้ จะวางไว้ไหมไม่วางไว้นะครับผม สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับผม1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจ ให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของน้องในวันนี้นะครับเนาะขอขอบคุณครับ มา ลองหาเพื่อนๆแล้ว